แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับลูกกับหลานแบบนี้ไปนานๆมายามใดก็มาหากันตลอดปีปีเลย
ม่วนกุ๊บ <laughs> มันฮ้อนเนาะเล่นโลด
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เช้านี้ที่อุดร
ยังบ่ได้กลับเด้อจักเที่ยงเที่ยงพุ่นเลยจังกลับ
ใช่
มาบ้านแม่ลัดดา
ใช่ตอนนี้ แม่ลัดดากับน้องๆไปรับป๊าป๊านั่งเครื่องมาถึงแล้ว
จากสวิตเซอร์แลนด์
ใช่บ่าวเคนสาวติ๊กก็เลยรอรับป๊าป๊าก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางกลับ
เพราะว่าเขาก็ห่วงน้องหมาน้องแมวเนาะอยากอยู่ต่ออีกเมื่อคืนนี้สนุกมากเห็นไหม
ใช่หลายๆอย่างอยู่ต่อ ไม่อยู่ต่ออีกใช่แต่ก็นั่นแหละ
มาฉลองวันเกิดกับแม่ลัดดา เกิดน้องอันดาเนาะขอบคุณ พี่น้องหลายคนที่เข้ามาอวยพรวันเกิดให้น้องอันดา
ขอบคุณมากๆครับ
เป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยว
ต้น
ออนซอนบวบเนาะ
ต้นบวก
แม่เอาเม็ดบวบมาจากบ่าวเคนสติ๊กได้นี่
ใช่ตั้งแต่ช่วงเงินบุญบ้านเฮาเนาะ
แม่
ปีใหม่แบบ
และบุญบ้านนั่นแหละ
นั่นแหละมกราประมาณนั้น
พี่น้องหลายคนก็จะเห็นอยู่เนาะแม่ลัดดากับป๊าป๊าเนาะแม่ทงอยู่ไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่บ่าวเคนสติ๊กงามหนาเลย
ช่วง เอามาปลูกงามแน่เลย
ออนซอนบุ่งใบไหม เอาพอมือแทกดูค่ะ
โอ้
โอ้
หน่วยไม่ซ้ำได้นี่ เริ่มออกดอกแล้วนะ
ส่วน นี่
เริ่มออกดอกแล้ว
เริ่มเลยนี่เลื่อยผู้
ยอดว้าย
แม่ทำข้างให้ไปผู้
ใส่แกง
ทำออกไปอีกเพราะเดี๋ยวมันแตกขยาย ยอดบวบ
มัน ใส่แกงหน่อไม้ตัวยอดมันหลายโพด
<laughs> คนปลูกผักเนาะเห็นผักงามๆกับออนซอนคน
บ่อยากเด็ดบ่อยากอย่างพุ่นละ
เฮ้ยเด็ดมันแตกเขา
นี่โอ้ยเด็ดยอดนี่แตกเลย
เอาของฝากมาต้อนแม่หลายหลายเมื่อวานนี้
นี่
ไข่มดแดงมะกอกดอกกระเจียวหน่อไม้
ไข่มดแดงมะกอก หน่อไม้มะละกอ
ของฝากของต้นฮะแหละ
ของบ้านเฮาเนาะ
เด็ก มาแล้วก็อบอุ่นมาหาแม่
นี่อบอุ่น
กินอิ่มกินเต็ม
จากมือพุ่นละ
<laughs> ว่าอยากเมื่อพอแหละ
นั่นแหละเราพิมพ์ภารกิจเนาะเราต้อง หลายอย่าง
เฝ้าบ้านเจ้าของเนี่ยหมูน้องหมาน้องแมวน้องเป็ดน้องไก่ของเฮาอีก
บ้าน กลัวพายุอีก
เห็นว่ามือในวันที่ 9เมษาเนาะ
ใช่วันที่ 9
พายุสิเข้า นี่
นั่นแหละ
ตอนนี้ คนในบ้านไปรับป้าป้าเนาะ
ใช่10 โมง
นั่งเครื่องมาจากกรุงเทพแล้วแหละมาถึงอุดรกับ
มาถึงอุดร10 โมง
10 โมงนี่จ้ะ
แล้ว
บ้านแม่ลัดดา อันนี้อยู่
เรียบง่าย
ข้างนอกเด้อครัวในบ้านก็มีจ้ะ นี่ เรียบง่ายๆแต่นี่ครัวหลังบ้านก็มีสติ๊กแม่ ซื้อเป็ดมาสติ๊กต้มไว้เลยตอนนี้อันนี้ครัวหลังบ้านเด้อจ้ะ เอ็ดไว้หลังครัวบ้านๆอันนี้เฮ็ดในบ้านก็ได้แต่ว่าไม่ข้างนอกนี่ครัวเตาถ่านแบบนี้ต้มเป็ดไว้จ้ะ สติ๊กต้ม ดิ ต้มเป็ดไว้ให้มันเปื่อยๆเตาบ้านๆอันนี้จะทำเมนูลาบ เป็ดอยู่นี่สั่งเพิ่นทำเลยเนาะ
มันเรียกให้เบิดเลย
ไอเนื้อเพิ่นก็ซับมาให้เรียบร้อยจ้ะ
ครับแกะครับ
นี่อันนี้ชุดเครื่องในด้วยนี่
อืมคุณเรียกมาให้หมดเลย
หนังนี่หั่นให้เรียบร้อยเลยไหม
ถ้าจะ
ลาบ
ทำกินอย่างเดียว
เอาดีมาให้พร้อมเผื่ออยากย่างหัวเพิ่นว่า
อืม
ให้ได้กลืนอันนี้เดี๋ยวเขาค่อยเอาไปรวน
อืม
ลาบมีเมนูลาบเป็ดกับต้มเป็ดต้มใส่ใบมะขามอ่อน นี่ดิไปพาไปชมสวนแม่
แม่มักปลูกผักด้วยกัน สวย
สวนน้อยๆ
น้อยๆ นี่มันแตงโม
แตงโมเป็นหน่วยเลย นี่ มันขึ้นเองแม่ว่า
นี่
เขากินเม็ดเขากินแล้วเขาอาจจะอันนั้นไป
ครับ
พ่นเม็ดไปแล้วมันขึ้นเองเป็นหมากเฉยได้กินได้นี่ ใหญ่เลยนี่ ดิ
พริกมะเขือนะมาปลูกให้เมื่อวาน มันนี่ก็จะเหี่ยวสักหน่อยเดี๋ยวสักวันสองวันก็จะฟื้นหรอก
พริกที่สาวติ๊ก ปลูกนั่นแหละ
นั่นแหละ
ไปตลาดนัดมันไปซื้อมาให้แม่พริกเขือพริกปี
มะเขือก็มี
ปานสาวติ๊กเอิญนี่
ได้
มะเขือเทศมะเลน
เรน
มะกรูด
มี
ตะไคร้ใบมะกรูด
ใช้ ที่เราเอามาก็มีพริกมีมะเขือ
สวนน้อยๆมะเขือมุมพุ่น
มีข่ามีชะอม
มีต้นตะลิงปิงแม่อยากได้
มีตะลิงปิง ปลูกไว้ให้
เพราะบ้านสติ๊กตลาดนัดมันจะมีพวกต้นไม้ขายนี่ดิ
อืม เนี่ยกระหล่ำเป็นหัวอยู่
กำลังงามๆเนาะ
อืม
นี่ นี่ โอเคสวนน้อยๆเห็นไหม
โอ้ยทำนี่กัน ปลูกที่เรากินเราก็ประหยัดไปได้หลายแล้วพอได้ซื้อ
แม่น บ่ต้องปลูกหลายปลูกอย่างละต้นสองต้นที่เราจะกินนี่
ใช่ โอ้พูดถึงเรามีเครื่องต้มยำแบบนี้มีข่ามีตะไคร้
ใบมะกรูด
บ่ต้องซื้อแหละประหยัดไปแต่20 บาทเลย
นั่นแหละหรือบางทีเราก็อาจจะอยากใช้เดี๋ยวนี้แหละแต่เราบ่ต้องไปตลาดนะ
ต่อเทื่อ อืม บ่ต้องบ่ได้ซื้อ
เพราะว่าตลาดก็ถามว่า
เนาะ
บางทีมันก็บ่ได้ใกล้นะอาจจะหลายกิโลแบบนั้นนะ
ใช้แค่นี้อ่ะเราก็มีอยู่ในสวนก็ง่ายสะดวกสบายปลูก
นั่นแหละ หัวน้อยๆ
ตั้งเองตั้งเอง
ก่อนหน้าแม่จะถอนกระเทียมกับไอ้หอมไปตากไว้แล้ว
อืม
นี่ แม่ก็ชอบปลูก
เมื่อวานไปกิน
อย่างนิดอย่างละหน่อยก็ปลูกไป
มาไทยไปกินโน่น
<laughs> แม่ มาทำบุญแม่มาทำบุญแม่ว่าเป็นปีครบรอบ
สงกรานต์เนาะ
ปีเกิดของแม่นะปีนี้ปีมังกรครบรอบขวบ
อืม
วันเกิดของแม่แม่มาทำบุญแม่ละดาว่าทำพระป่าบอกเคนสติ๊กก็ร่วมอนุโม
ธนาบุญ นำ
นั่นแหละ
ร่วมทำบุญนำนั่น
ร่วมทำบุญทอดพระป่านะแม่นั่นแหละจะได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันไปเจอกันเนาะทุกที่
อืม
หลังสงกรานต์ค่อยไปหาแม่ทองอยู่ไหมเนี่ย
อืม ใช่หลังสงกรานต์เดี๋ยวหลังสงกรานต์ค่อยไปหาแม่ทองอยู่
<laughs> โอเคสติ๊กก็อยากไปหาแม่ๆที่เคยมาหาเนาะหลายๆคนแต่นะตอนนี้หาคือมากับ
หลายๆคนเนาะอืม
มาก็ต้องเฝ้าเมือเพราะว่าเฮาห่วงบ้านจะห่วง
ใช่เพราะว่า หลายๆอย่าง
สัตว์เลี้ยงเฮาแบบนี้ อันนี้ค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องถามว่าไผอยู่ให้มานอนข้างคืนข้างคืนเนาะเมื่อคืนนี่สาวต๊อกเด้อจ้ะไปนอนบ้านให้แต่บ้านสาวต๊อกอยู่ในหมู่บ้านบ่เป็นหยังบ้านบ่เคนสาวติ๊กคือพี่น้องเห็นแหละว่าอยู่ผู้เดียวอยู่ทุ่งนาพี่
อยู่นู่น เป็นห่วงเป็ดเป็นห่วงพี่เด็กนำ
นั่นแหละ
เพราะว่าอากาศเนาะก็มีคนดูแลหน่อยก็คือเรื่องน้ำเรื่องไหน
นั่นแหละ เราต้องไปอยู่ นั่นแหละอาบน้ำให้แบบนี้ เรื่องแนวยาแนวกินของเด็กๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวสติ๊กก็ต้มไว้แล้วเดี๋ยวสติ๊กสิไปทำลาบเดี๋ยวรอป้าป้ามากินข้าวกินน้ำเขาก็กลับนครพนมเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่มันก็ถามว่าจะโล100 โลนะ
ร้อยจะตีซะ 200
200 300 ประมาณนี้แหละมาเส้นสว่างแดนดินมาเส้นพังโคนนี่เนาะ
ไม่ถึง 300 ใช่บางคน
นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวสติ๊กขอตัวไปทำลาบก่อนจ้ะ
นี่
เรา แม่คิดว่าจะนอนกับแม่อีก
เป็นห่วงเด็กๆเป็นห่วงเด็กๆไปกินข้าวนำเดี๋ยวค่อยมาใหม่
<laughs> เป็นห่วงเด็กๆ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ หลังสงกรานต์
ปลาต้มเปรี้ยวปลาต้มนี่
กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะต้มเป็ดลาบเป็ด
อ้าว
โอ้ป้า
ตาก็อิ่ม
รดน้ำ ขอพร
การเด้อ
สงกรานต์
การ นำขอพรก่อนเพื่อนเลยเอาก่อนเพื่อนเลยพร ได้ก่อนเพื่อนนะให้เพื่อนแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับลูกกับหลานแบบนี้ไปนานๆมายามไหนจะมาหากันตลอดปีปีเลย
การให้อายุมันคน
สมัยผู้นึงเลยเนาะ
เออ เลย ป้านำมาต้มน้ำ
ปะ เล็กเล็ก
<laughs>
ไอ้ ป้าก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ขอให้
Mais ça fait beaucoup là.
แต่ปลาเมียทู โอ้
Ça fait chaud.
ผู้ชายหล่อๆ
Ça fait chaud.
น้องออมไปเรียกแม่
เออ
จะทำแบบไหนเดี๋ยวจะรอทำเลย
<laughs> อันน้องกันดาลูก ขอ
อ๋อ
อยู่ห้องน้
ของเราเดี๋ยวพุ่นแหละ ทอดมือมาสักวัน
อืม พรให้ย่าสุขภาพ
<laughs> วางก่อนแล้ว
ให้ย่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยลูก
แข็งแรง
เป็นสาวแบบนี้ตลอด
<laughs>
ค่ะ อาจารย์เหมือนกัน เรียนเก่งๆให้เป็นเจ้าคนนายคน
อ่ะ
เจริญนะลูกนะ
อ่ะ น้ำขอพรก่อน
แล้วก็ป้านำ
Je mets un petit peu, hein.
ย่าเปย่าเป
ไม่ต้องใส่เยอะลูกไม่ต้องใส่เยอะ
ร้านเช้า
มาละ น้องออมมัน
อ่ะขอพรขอพร เออ <laughs> ป้าว่าก็บ่ฟังบ่ออก
C'est pas bien.
ป้าบอกว่าว่าไปก็ฟังบ่ออกน้องนาฟังบ่ออก อ่า ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนอยู่100 ปีพันปีร่ำร่ำรวยรวยลูกหลานได้อาศัย
สาธุสาธุ ลูกเหมือนกันทำอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขาย
สาธุ
ก็ให้
สาธุ
ได้ดี
อืม
ทำคลิปทำอะไรก็ให้ลูกค้าให้
FC
ให้ FC รักๆให้
รัก
FC มาดูเยอะๆนะลูก และให้เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็เจริญเจริญ เงินทองไหลมา
ขอให้ป๊าป๊าสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อือ
เป็นร่มโพล่มไทรของลูกของหลานนานๆ
สวัสดีสาธุ
ได้มาอยู่
ขอบคุณครับ
Ouais.
โอ้
สาธุ
ถ้าบ่ติดถ้าติดไว้อยู่ด้วยนี่สาดน้ำเลยได้นี่พี่น้องเลยเอาให้เปียกไปเลยเนี่ยอากาศร้อน
ร้อน มันร้อนอากาศร้อน
โอ้บอกเคนสติ๊ก
Lana.
จะเดินทางกลับนครพนมแบบนี้เนาะเพราะว่ามานอนกับแม่หนึ่งคืนแล้ว
ใช่
หนึ่งคืนที่มาฉลองวันเกิดน้องอันดาเพราะอบอุ่นมาก
โอเค
เจียวเจ้าเลยเมื่อคืนเนี่ยปกติกับสามพ่อแม่ลูกฉลองวันเกิดน้องอันดาอยู่นครพนมแต่เมื่อคืนนี้
ใช่ มาคืนคืน
ปีนี้ย่ามาพอดี
ดาวดีพอดี
นั่นแหละย่ามาพอดีย่ามาทันวันเกิดน้องอันดาปีนี้
ได้เซอร์ไพรส์น้องอันดาพอดีเลย ใจดีอีกแล้ว
ของไม่แพงแต่หอม
ของฝากของฝาก
อันนี้
นี่
ให้ สาวต๊อกอันนี้ให้รักษาคนสวย
โอ้
อันนี้เอาไอ้น้องอะไรนะน้องเจเจ
น้องเจเจ
แบ่งน้องกินนะลูกนะ
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
เดี๋ยวย่าจะเอาไอ้นั้นมาให้ใส่
โอ้
โอ้
เอาเป็นตัวเลย
ย โอ้ช็อกโกแลต ได้น้ำหอมหอมจากนี่เด้
เองช็อกโกแลตพี่ออมแล้ว
อันนี้ <laughs> น้องอันดาแย่งกินแล้ว
แล้วมีอันนึงทำไมไม่เอามาให้น้องอ่ะ
นี่ ของเบาเคน
ก็ น้องอันดาแย่งกินของเจ๊ออมแล้ว
อันนี้ของสติ๊กน้ำหอมของฝาก จากเมืองนอกนี่นะ คือสิหอมคักเนาะ นี่นะ จะได้ฉีดอยู่ว่าไม่ไว้หัวนอนบอก
โอ้ยหัวนอนเอาไว้โชว์เหมือนเดิมเหรอ
<laughs> เอาไว้โชว์ <laughs> ใส่เถอะวะ
เอาใส่นี้พอไปบ้านย่าทองอยู่หนูเอาไปให้ย่าเด้อ
อืมอืม
อ๋อ
เนี่ยอันเนี้ย มันจะไม่ละลายเอาใส่
อ๋อ
แม่เราให้น้องกี่อันนะแล้วอันแบบถั่วไม่ให้น้องอ่ะ
ฮะ ทำไม
อันแบบถั่วมันจะเลยยังไม่แก่
ยังไม่แกะอันนั้นไว้ของนาปะ
อันเตอ ใส่นี่ป่ะ
นั่นแหละใส่ไปในนี้ลูกมันจะไม่ละลาย
นั่นแหละเอาใส่นั่นแหละ
เดี๋ยวมันได้มาเราก็ใส่
นั่นแหละ
ตอนที่ว่าไปบ้านแม่ทองอยู่อะเนาะ
เออ
นั่นแหละ
เอาใส่ข้างนอก
นี่ได้ของฝากไป
เราก็ใส่ของ เราก็ใส่ของไปอีกแหละ บ้านเราสาดน้ำอีกแล้ว
เฮ้ย บ้านพี่น้องเล่นสงกรานต์แล้ววะ
สาดน้ำแล้ว
ทางนี้เล่นสงกรานต์แล้วเด้อจ้านี่ทางเข้าหมู่บ้านชาวติ๊กเลยนี่ ยังบ่ถึงบ้านอยู่พี่น้องเอ้ย จะออกจากอุดรเที่ยงหรือบ่ายนี่แหละ โอ้ยมวนกุ๊บผู้
วนปุ๊บเลยกันจะ ทางที่เรา
ตั้งแต่เข้าเขตโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมเริ่มเล่นแต่เท่าที่มาในทางบ่เห็นเนาะ
ไม่
แถวสกลแถวพังโคนสว่างแดนดินก็บ่เห็นจ้ะ
ผ่าน
มีแต่บ้านสาวติ๊กนี่แหละอำเภอโพนสวรรค์นี่แหละเล่นแล้วมันดิ
เล่นตั้งแต่ต้น
เล่นถึงวันที่1ผู้
ที่หนึ่ง
วันนี้วันที่9มีหรือ
บ่อน้ำเนี่ย
ม่วนกุ๊บ <laughs> มันฮ้อนเนาะเล่นโลด
เอออากาศ
เมื่อกี้นี่แม่รัดดาโทรหาเนาะว่าอยู่อุดร ฟ้ามืดครึ้มมาแหละมีลมแม่ว่าฝนยังบ่ตกแต่ฟ้าฮ้อง นี่ เจ้าหน่อยก็ถึงบ้านบ่าวเคนสติ๊กแล้วนี่ จักด้านบ้านนี่
สองล้าน
สองด้านนี่แหละเนาะ เอ้
โอ้สถานที่สามเกิดใหม่
โอ้นี่ดิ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 เตรียมน้ำเร็ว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 สาดกันเลย ทัน <laughs> โอ้ทัน
มีด่านไม่ลงมา
อีกด้านนึงอีกด้านนึงข้างหน้านี่นะปกติเด็กน้อยหลาย
หมดแล้ว
เด็กน้อยวัยรุ่นเล่นกันส่วนมาก
เหลือแต่ถัง
เดี๋ยวจะถังคนไปเบิ้ลแล้วหนาว
ไปแล้วเถอะหนาว
นี่
เด็กยังมีทางน้ำเปียกเลย
นี่
ยังเนาะ
โอ้
เออคือเจ้าอยู่นี่
โอ้เอาลงย่องผู้สาวย่องย่องปะแป้ง ไอ้อาดาลงไปปะแป้งเขา